ของพืชผลทางการเกษตรยอดฮิตกันบ้างอย่างลำไยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดของลำพูนค่ะ มีการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางค่ะ ที่ทำการแปลงใหญ่ลำไยหมู่ที่ 10 ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นาวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก 4-01 ค่ะ พร้อมเปิดอบรมให้ความรู้พัฒนาศักยภาพของเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย ตำบลน้ำดิบ และโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของเกษตรกรทั้งนี้เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกร การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร ดูแลเกษตรกรที่มีรายได้น้อย และใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างสูงสุดค่ะ
โอกาสนี้นะครับได้มอบหนังสืออนุญาตให้แก่เกษตรกร 14 รายนะครับรวม 16 แปลง เนื้อที่ประมาณ 42 ไร่ 2 งาน และก็มอบถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลิตรนะครับจำนวน 40 ถัง ปุ๋ยฐานอาหารเสริม 350 กระสอบ ปุ๋ยมูลไก่นะฮะ 1,100 กระสอบ มูลค่ารวม 300,000 บาทครับ